ดอนบอสโกคือดาวที่ประแสง ส่องสำแดงชี้ทางช่างสุขใส ท่านไม่ขอต่อเราเอาสิ่งใด ขอเพียงให้ ทั้งสิ้นดวงวิญญาณ
ดอนบอสโกคือดาวพราวชีวิต อยู่ใกล้ชิด พวกเราเฝ้ารักษา สอนแบบอย่างคุณธรรมลำเมตตา ดังบิดาช่วยเราเยาวชน
มุ่งไม่หยุด ทำดีทวีผล สุขสดชื่นรื่นเริงในกมล เราทุกคน ติดตามคุณความดี ดอนบอสโก คือดาวพราวสูงส่ง ที่ยังคง อบรมบ่มศักดิ์ศรี ให้เราเยาวชนเป็นคนดี สมกับที่พระเจ้ารักเราเอ่ย
บรรยากาศในงานวันนี้ดูเป็นยังไงบ้างคะ
ครับรู้สึกเป็นกันเองแล้วก็มีเอ่อแบบเรียกว่าครอบครัว
เหมือนพี่น้อง
เนี่ย
เหมือนเหมือนเหมือนพี่น้องอ่ะเพราะทุกคนเจอกันจะทักทายคุยกันได้หมด เรียกว่าไม่มีบการแบ่งว่าใครเป็นใคร
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อดีมากครับพี่ ชอบ ดีครับดีครับจัดดีครับรุ่นนี้
ระยะเวลาในการเตรียมงานนี่
ก็คุยกันมาหลายเดือนแล้วครับ ก็จะมีนัดประชุมกันอาทิตย์ละครั้งครับ
แล้วคอนเซปต์งานวันนี้พี่ประทับใจแค่ไหนคะ
ก็ประทับใจครับ เห็นศิษย์เก่ามากันเยอะครับ
เราจะถือซื่อสัตย์บริสุทธิ์ มุ่งไม่หยุดทำดีทวีผล สุขสดชื่นรื่นเริงในกมล เราทุกคน ติดตามคุณความดี
ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่ลา
Donbosco คือดาวพราวสูงส่ง ที่ยังคง อบรมบ่มศักดิ์ศรี ให้เราเยาวชนเป็นคนดี สมกับที่พระเจ้ารักเราเอ่ย